พัดหูช้างมาในพี่น้องค่ะ หูช้าง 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 เอาถึงบ่ค่อยนี่ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับยายตา Channel เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะนะ ย่างมาอีกไกลเติบ มาพ้อต้นบักใหญ่ค่ะ อีกสองต้นอยู่ทางพุ้น เอาต้นนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มา เอามาเก็บกันเลยจ้า มาเก็บกันเลยพี่น้องค่ะ มีแต่ดอกงามๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวสิอ้างก่อนเด้อ จะเฝ้าจาดค่อยนะ ขอถ่ายรูปก่อน ว่าแม่นอย่างเดี สิไปแต่ใส่ปกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไม่มีภาพสวยๆใส่ปกเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง มาเก็บกันเลยจ้า ฮ้อนแล้ว ฮ้อน ย่างละฮ้อน ถุงมือก็ถอดถิ่ม อ่ะ อย่ามัวสิคะ กล้องก็บ่เป็นใจดิ นี่ งามันหักลงมาก็ขึ้นค่ะ งามันพะนะ งาไม้ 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 ถิ่มเห็ดก็บ่ถืกกะต่าแล้วล่ะ ดอกน้อยๆบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ จ่งไว้ เอา เหี่ยมืออีกแล้วข่อย ย่างอ้อมต้นไม้อยู่นี่ละ พัดหูช้างมาในพี่น้องค่ะหูช้าง หูช้างหูช้าง เอาถึงบ่ค่อยนี่ เกิดมาเตี้ยหลาย เดี๋ยวจังต้อยอัน มันไม่ถึงดอก หูสถานะขาเจ้าของดีค่ะ ว่ามันไม่ถึง มาค่ะมาต่อยคือเก่าพี่น้องค่ะ ต่อยเอาเหมือนเดิมเอาไม้ต่อยคอยใส่ มีสองไม้ ไม้ที่คอยเฮ็ดมาว่าหันนะ ไม่ เนี่ย ไม้ที่เฮ็ดมามันจังมีงามค่ะ มันจังหันก่อลงดี เห็ดพวกพี่น้อง เห็ดอย่างถ้าขึ้นสูงก็ได้ต้อยหมดค่ะ เพราะว่าเขาอยากได้เนาะ เดี๋ยวดอกน้อยค่ะเดี๋ยวจะเขาจ้างมาเก็บเอางวดหน้าดอกน้อยนะคะมาเก็บกัน ต่อยลงมาแล้ว ดอกงามๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ อยู่สูงแท้หาไม้กัน หาไม้กันหาไม้สั้นไป ฮะ เครื่องทุ่นแรงนะคะนะ เครื่องทุ่นแรง แต่ดอกง่ายๆผู้ใดจะปล่อยเนาะคะนะต่ออีกแล้วค่ะ นี่แต่ดอกง่ายๆ ดีแต่ว่าบ่แตกคือเห็ดนางรม ต่อยลงมา ดีเนาะค่ะเนาะหิมะละลายเรายังได้เก็บเห็ดหูหนูสู่กันเบิ่งค่ะ นะเรียบร้อยปลาทูเค็ม เรียบร้อยปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่งไม่เกี่ยว มีอีกไหมนี่เด้ ไม่มีแล้ว เสร็จละ ที่ทางใด ย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง ดอกน้อยไว้จะเก็บงวดลุ้นค่ะ นี่นะ ดอกไหม ใช่ละเห็นแวบๆอยู่ว่าหั่น เบิ่งผิดเด้ ดูผิดดูผิด ปุดซุ้มหนึ่งที่ถึงกันนะ มีพอได้เก็บเด้อค่ะเด้อ มีพอได้เก็บได้แกงได้ผัดค่ะ เดี๋ยวเห็น ที่นี่อีก ท่านที่ไปใส่อยู่อ้อมโพนอยู่นี่ละค่อย เป็นสีอันขาวๆบะนี่มองนี่ โอ้ย ก้มใส่งาไม้ งาไม้แห้ง บ่ได้มาก้มมัน บ่ได้มาย่าง 2-3 อาทิตย์ คือเป็นก้มบ่ลง ที่แท้เจ้าของอ้วนติ ที่แท้เจ้าของอ้วน มีแต่กินกับนอน สะสมไขมันปานหมี กินไว้ทานจำศีลยามหนาว หมีก็เลย ทุกคนทางชุมหนึ่ง ยายตาก็กินสะสมไขมัน แต่จำศีลยามหนาวคือกัน คักหลาย เอา อันนี้ก็อยู่ทางใต้ โอ้ย ดอกน้อยเป็นแผงอยู่บัดนี้ ต้นหักไปทางไหนก็เหลือแต่ตัว โอ้ย เจ็บอยู่ผู้เดียว ตื่นอยู่ผู้เดียว ค่ะ มาฮอดบ้านแล้วค่ะ ขัดเห็ดออกเนาะค่ะเนาะ ไว้จะอบแห้งจ้ะ บ่ซั้นก็สิล้างไว้เนาะค่ะเนาะ ล้างไว้จะผัดถ้าแกง เห็ดกำลังงามๆอ่อนๆค่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้เยอะเหมือนทุกปีจ้า เห็ดหูหนูของเราเนาะค่ะเนาะ ได้หลายเด้อค่ะเด้อ ได้หลายเป็นตาหน่าย ได้เต็มตาเลย แต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ นะ เก็บไว้เทิงต้นเนาะ ต้นสน เดี๋ยวจั่งสิมา อันน่ะ เนี่ยค่ะ จะสะออนเนาะค่ะเนาะ เห็ดบ้านเขาเจ้า เห็ดฟรี ล้างแล้วจั่งสิงามเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้บ่ทันงามดอก ล้างแล้วเรียบร้อยจั่งสิงามค่ะ จั่งสินะ ออกสีงาม ออกสีแบบเบิ่งหู อันนี้หูช้างเด้อค่ะเด้อ หูช้าง หูช้าง อันใหญ่ๆ หนาๆ อันหูหนูสีบางๆ พุ้นแหละ แยกชนิดอีกต่างหาก โอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ หูช้างมีแต่อันใหญ่ๆ เดี๋ยวสิผัดค่ะ ล้างแล้วก็ผัดตัดขา มันก็บ่ได้ตัดปานนั้นดอกพี่น้องค่ะ ตัดขา ซุมหนึ่งก็สิอบไว้ กินบ่ทัน คันบ่อบก็สิล้างใส่ช่องฟรีซโลด บ่เป็นหยัง ล้างใส่ช่องฟรีซก็ไม่เป็นอะไร มันก็คือเห็ดสด เห็ดสดๆ เฮาออกมาเลย คันเฮาใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวสิเอาใส่ช่องฟรีซไว้แต่กิน เพราะว่าเห็ดปีนี้บ่หลายค่ะ เห็ดปีนี้บ่หลายเนาะค่ะเนาะ เห็ดปีนี้ไม่เยอะ เห็ดหยังก็บ่หลายค่ะ สังเกตเบิ่งแต่ต้นเห็ดแล้ว ไม่เยอะจ้ะ ไม่เยอะ ซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาเห็ดมาอ้างซื่อๆ ค่ะ เอาเห็ดมาอ้างซื่อๆ เดี๋ยวสิพาไปเก็บกระเทียมป่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านเด้อค่ะเด้อ พี่น้องค่ะ พอมีแฮงเก็บเห็ดต่อ จะไปเก็บเห็ดต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะเนาะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะค่ะ ซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีเงินใช้สุขคนเด้อค่ะเด้อ รักษาสุขภาพ เลิฟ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 ค่ะ สวัสดีค่ะ